ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเข้าเซิร์ฟจีนนะทุกคน นะ อย่างแรกเลยให้เรากดเข้ามาที่ฟันเฟืองนะครับทุกคน แล้วก็กดตรงที่นี้ แล้วก็กดตรงตรงนี้นะคน แล้วกดตกลง แล้วก็กด logout ไปได้เลย แล้วก็ปัดเกมทิ้งครับผม แล้วก็เข้าเกมใหม่ วันนี้ทำยาวๆนะทุกคน ทำยาวๆไม่ตัดเลยนะคนเพราะขี้เกียจนะเออ จริงๆก็จะลงคลิปด้วยแหละ แต่ก็ต้องลงอ่ะ เพราะตอนนี้ผมถึงจุดมุ่งหมายก็ต้องลงละ ผมถึงเชียงใหม่ไม่ใช่พะเยาแล้วไงต้องลงละ กดตรงนี้ไปเลย รอฮะ รอฮะ รอไป ยาวๆอ่ะ มันกำลัง มันกำลังไอ้นี่อยู่ ไม่รู้ นานจังเลยวะ เอ้ย นานจังเลยไอ้ อันนี้เป็นภาษาจีนแหละ แล้วก็ logout ในบัญชีที่เราไม่เคย logout เข้าไป นี่ กดเข้าเซิร์ฟจีนฮะ กดไป นี่ มาดูกันว่าเราจะเข้าเซิร์ฟจีนไหม อ่า อ่า อันเนี้ย แล้วแต่เลย มาดู นี่ภาษาจีน อ่านไม่รู้เรื่อง อ่ะ กดไป รอไปก่อนครับ ผมรอไปก่อน นี่ให้เลือกตรงกลางเลย กดตกลง ให้เลือกตรงกลางนะ คนนี้เราเข้าเซิร์ฟจีนได้แล้ว เฮ้ยตื่นเต้น เฮ้ย เขาได้ทุกเซิร์ฟนะ คนอินเดีย อินโด ไอ้ก็ว่าไปนะ
Round after round, round after pound. Soon as I get done with that, light another match. Set ablaze to the maze full of competitors. My instincts are in sync, my only weapon, bruh. And I ain't backing down, I ain't giving up. They wanna tear it down, I'ma build it up.
นี่ เราอยู่ในเซิร์ฟจีนแล้วนะทุก
Up in the clouds is where I wanna land.
คน ถามว่า ทำไมภาพมันคมชัดขนาดนี้เพราะผมเคยปรับให้
Survival of the fittest, I ain't running, man.
มัน
That's the sound of the victory. After it's all done, you'll remember me.
แต่ กดออกไม่ได้ด้วย มาดูกันว่าเราจะเข้าเซิร์ฟจีนไหม
Take it to the max, I'ma take it to you. Take it to the max, I'ma take it to you.
I'ma take it to the max. I'ma take it to
นะทุกคน นะ เซิร์ฟจีนนะทุกคน เข้าได้จริงร้อยเปอร์เซ็นต์
生存游戏开始，成为最后的生存者。
ไง เสียงภาษาจีนไง เออเดี๋ยวกดออกเกมแป๊บ เมื่อกี้เสียงภาษาจีนจ๊ะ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  นี่ นี่เลยเราอยู่แล้วเฮ้ย นี่คือเซิร์ฟจีนนะทุกคนดูเลย จะบอกให้รู้ว่านี่ จะบอกให้รู้ว่า สกากลับมานะทุกคนบอกให้รู้เลยโอ้ แต่เซิร์ฟนี่บอก ฟรีด้วย ไง โคตรเท่อะ เฮ้ยเขาเซิร์ฟจีนเลย นี่เขาเซิร์ฟจีนเรียบร้อย ครับผม นี่เฮ้ยมีตัวละครด้วย มีตัวละครให้ขายด้วยว่ะเอาว่ะ นี่มีอันนี้ด้วยนะคนเป็นที่ลดราคา นี่ ของดีว่ะ กดไว้หนึ่งเพชร เฮ้ย เกินไป เฮ้ยหนึ่งเพชร เฮ้ยคุ้มจัด มาเข้ากันได้นะคนคุ้มจัดจัดเลย ดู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 โอ้ อะไรเนี่ยเพียบเลยเนี่ยโอ้ อือ นี่ดูเลยเอาไว้เลย ต้องเล่นแล้วล่ะต้องเข้าเซิร์ฟจีนให้ได้นะคนนี้มี นี่ไงบัตรซับเอ๊ะครับแลนด์ที่นี่มีนี้ด้วย กล่องสุ่มตัวละครนี่ไง ไงไง เท่มากผมบอก บอกเลย เฮ้ย เฮ้ยว่ะเฮ้ยเมื่อกี้ได้หนึ่งเพชรเห็นไหมเฮ้ย หนึ่งเพชร บอกเลยเซิร์ฟจีนนี่คือของโคตรคุ้มอ่ะ นะ ดูที่ร้านค้า นี่ดูเลย โคตรเท่ เสื้อเยสุดผู้หญิงก็มาว่ะ นี่ก็มา นี่ท่าทาง อ้าท่า ถ้ากลับมาเยอะแยะแต่ว่าอาจจะท่าน้อยนะ ท่าทางหน่อย นี่ แอร์บอร์ด ล่มก็มี นี่กล่องศพก็เยอะนะ นี่เฮ้ย อันนี้อัพเบล โหดอ่ะ นะเซิร์ฟจีนบอกเลย ใครเข้ามีหน้ากากขาวด้วยบอกไว้เลย เข้าโคตรคุ้มใครเข้าได้นะโคตรคุ้มเลย อืมโคตร เอ้นี่ โคตรก๊อต นี่ เอ๊ะ แพ็คก็มี ราคาแพง เก้าร้อยเก้าสิบเก้าโคตรเท่บอกเลย เออกระเป๋าไม่มีกระเป๋าแลลาด้วย นี่อันนี้ด้วย อันนี้อันที่ผมอยากได้ นี่ นี่ skin ปืน นี่เฮ้ย skin ปืน ว่า เฮ้ยแต่เอ้ยอะไรอะเซิร์ฟอะไรเฮ้ยนี่อะไร อืมว้าว เอ้ยเอาดิเอาจริงโคตร เหยื่อการตลาดที่แท้จริง โคตรเท่ นี่อะไรอ่ะอ๋อแคว ส่งของขวัญ นี่มีอันนี้ด้วยนี่ โคตรเท่ นี่ แล้วอันนี้แรก เอ๊ะโคตรหล่อว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเท่เกินไปแล้ว เฮ้ยเท่ว่ะ เฮ้ยเท่เฮ้ย เฮียบางที เกินไปอะ จี เอ็ม Nice เฮ้ยเดี๋ยว ตัวละคร
The crescendo.
นี่ยังไม่เอามาขายอีกเหรอ นี่เลยมีอันนี้ด้วย เฮ้ยเซิร์ฟจีนโคตรคุ้มอ่ะทุกคน แบบโคตรหล่อโคตรเท่ เออ อันนี้เหรอ เฮ้ยรู้สึกมันจะคุ้มกว่าเซิร์ฟไทยหรือเปล่าวะ อ้าวกดกดอะไรเนี่ยเฮ้ยกดผิด <laughs> คือโคตรคุ้มมันทุกคน เออเออนี่ ใครอยากเข้าเซิร์ฟอินโดก็เข้าได้ เลย ว้าว <coughs> เฮ้ยโคตรหล่อ โคตรเท่เลยคุณหมอ ให้ชุดในตำนานโอ้โห
Mister
Uh-huh.
Rush my bike.
รู้สึกตัวละครนี่ จะไม่พูดภาษาจีนเนาะไม่เป็นไร แต่ว่าภาษาจีนนี่ไอ้นี่น้อยหน่อย น้อยเชี่ยนะ นี่มีเสื้อเยซุสลดราคา โคตรเท่ โคตรหล่อเฟียว ลอย นี่มีอันนี้ด้วย S S Max จะบอกให้รู้ โคตรเท่ทุกคนดูดิ เฮ้ยโคตรคุ้ม บอกเลย เออ คุ้ม <coughs> ยอด นี่มีหนุนด้วยอันนี้อะไร อ๋อฟรีเหรอ ฟรีป่ะ ฟรีป่ะ เฮ้ยฟรีหรือเปล่า อ๋อเก้าเพชร <laughs> เก้าเพชรนึกว่าฟรีโถ โอ้ ไม่ใส่หมวก โคตรหล่อเฟี้ยว nice ให้ทำไมมันถูกอ๋อนึกว่าถูก นี่ฮะดูเลยดูเลย จัดว่าเป็นเซิร์ฟที่คุ้มที่สุด นะ อ่ะลองซื้อดูตังกูพอปะเนี่ย อ่ะพอ จัดว่าเป็นเซิร์ฟที่คุ้มที่สุดแหละผมว่า ในตอนนี้เออ อ่ะ นี่ได้มาแล้ว งั้นเราไป กิจกรรมนี้เลย นี่โคตรเท่อะ ซื้อเลยกดซื้อเลย กดมา ซื้อไป นี่โคตรเท่สมใจ โคตรคุ้ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เวอร์ เฮ้ยมาดูเอ้ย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 ผมบอกแล้วผมคุ้ม เติมเม็ดมันร้อยเพชรได้เยอะเลยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอโหลดแพ็กเกจเสริมก่อนเลย แต่เซิร์ฟจีนนี่คือโคตรโหดอ่ะพี่ โหดเกินไปละโหดเกินไปละ ยอด ยอดจริงๆ สุดยอดโคตรคุ้มอ่ะ นี่ ไป ได้ไหมอีกนิดเดียวเอง โอ้ อาจจะไปเติมมาอีกหนึ่งร้อยเก้าเพชร คือโคตรคุ้ม อ่ะได้ อ่ะได้มาแล้ว นี่หกร้อย เติมเงินสะสมรับไป ร้อยหกสิบเหลือจะเชื่อ คุณผู้ โอ้ นี่กิจกรรมนี้โอ้เหมือนเซิร์ฟไทยเลย แต่ว่าของนี่ คุ้ม นี่โคตรเท่ โคตรเท่โคตรเท่ นี่ผมเข้าเซิร์ฟจีนมาเรียบร้อยเดี๋ยวไปเป่าประกาศให้คนรู้เลย คุ้มเกินความเป็นจริงอะ ปีนมากน้อยเอาเลย นี่นะผมใส่ด้วย ไป มา นี่ได้เก้าสิบเก้าเอ้ยไม่ใช่เก้า <laughs> ตัวละครเซนนี่คือเหลือละเหลือเหลือสี่สิบเก้าบาท <laughs> คุ้มเกินความเป็นจริงบอกเลย อยากได้เนี่ย โอ้โห มา งั้นซื้อตัวเนี้ยเซน สวมใส่ อ่ะ เอาอุ้ย คุ้มเกิน เฮ้ย เฮ้ยเลี้ยงโลโบ ไง โคตรคุ้มอ่ะ เซิร์ฟจีน คุ้มที่สุดในย่านนี้แล้วผม เฮ้ยเอาจริงโคตรหล่อว่ะ เฮ้ย ของจริง นี่ไง โคตร เท่โคตรเฟี้ยวอ่ะ อ่ะเติมเติมเติมแม่ ได้ไหม เอาไม่ได้ไม่เป็นไร กดผิดกดผิดเลย อี เพชร สองร้อยบาท โอเค ร้อย โอเค คือบอกเลย very good very good ครับ very good very good อ่ะ ได้แค่สองร้อยเพชรไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร นี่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  จะบอกไว้ให้คุ้ม ว่า คุณจะมาขัดขวางเซิร์ฟจีนไม่ได้ นี่เหลือโอ้โห ถูก คุ้มจบ
I'm all adrenaline.
แต่มาวุแก มีความสุข มีความสุขจริงเฮ้ยโอ้ว้าว ขึ้นแกน ได้ อ๋อ เฮ้ยโคตร คุ้ม
I'm all adrenaline.
คุ้มเกินคุณ
I'm all adrenaline.
มาวิแก แต่ทำไมมันแพงกว่าเซิร์ฟไทยอ่ะ เดี๋ยวไม่ใช่ละเออแพงกว่าเซิร์ฟไทย แต่ได้ของง่ายกว่าเซิร์ฟไทย ว้าวว้าว สกาสกาด้วย มา สกาสกาขอร้องขอสกา อีกนิดเดียวจะได้แล้วอะเออไม่เป็นไร แต่ผมว่าคุ้ม ผมคุ้ม
Spread your wings and falling, falling is
Responsibility.
Bounce to my feet.
โคตรเอ โคตรเฟี้ยวอ่ะ มาลองได้เลย ผมคุ้มเลยผมยกนิ้วให้เลยโคตรคุ้ม โคตรคุ้มคุ้มที่สุดในโลกและ ดูดีดูเซิร์ฟจีน เฮ้ยอะสแตมแดงเฮ้ยสแตมแดงมาแลกเฮ้ยคุ้มเฮ้ย เฮ้ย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 คุ้มเกินไปเฮ้ยพี่ พี่จะคุ้มแบบ เฮ้ย เดี๋ยวผมดูตื่นเต้นโอ้โห เนี่ยมันมีชุดที่พี่ปิมสายเป็นลายเพชรด้วยเนี่ย ถ้าพี่ปิมมาเจอคลิปนี้พี่ปิมทุบจอเลยนะดูดิชุดที่พี่ปิมเสียเนี่ยมันมาอยู่ในกิจกรรมนี้ เฮ้ยโคตรตึง อัง อังคลิปเลย เฮ้ย หรือว่าผมจะลองไปคุยกับคนจีนดู <laughs> ลองดูนะ ลองฟังภาษาจีนดูไปไป ไปเกินไป แรงแกนเปล่าแรงแกนเปล่า อ๋อแรงบอลเหมือนกันแต่ว่า เอาจริงผมแล้ว คุ้ม ชิป โคตรคุ้มฮะ อันนี้อาจจะคลิปยาวๆเลยนะจะเข้าเซิร์ฟอินโดก็ได้นะทุกคน ก็เพชรไปได้เลยก็เพชรได้เลย นี่เฮ้ย ให้คุ้มเฮ้ย เนี่ยโคตรคุ้ม เยี่ยม ยอด เฮ้ยคุ้มเกินนี่นี่นี่ใส่ไปเลย นี่ มีของที่ขั้นสูงแด้โคตรเท่ เออไม่ได้ โคตรคุ้มผมบอก เลย ใครจะเล่นต้องมาได้แล้วแหละ ใช่ มาดูเซิร์ฟจีนว่าจะตึงไหมมา แล้วโอ้ย มาดูกันว่าเซิร์ฟจีนจะตึงไหม อาจจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ นี่อ๋อ หมีหมี หมีเถื่อนบอกเลยฮู้ มีเซิร์ฟจีน นี่คือเซิร์ฟจีนเหรอ เฮ้ยนี่คือเซิร์ฟจีนเป็นอย่างนี้สุดยอดเลยพี่ สุดยอดเลยพี่ มาดูเซิร์ฟจีนว่าบอทจะตึงแค่ไหน
Soon as I get done with that,
เซิร์ฟจีน
set ablaze to the maze
มาดูเซิร์ฟจีนว่าบอทจะตึงแค่ไหน
Only weapon, bruh. And I ain't backing down, I ain't giving up.
นี่บอททั้งนั้น
I'ma build it up. Up in the clouds is where
โอ้เอ้ยมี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 คนอยู่ด้วย นี่ผมน่ารักสุดในซอยแล้ว โคตรน่ารักตะมุตะมะอดีอดี เย้ ผมน่าจะเล่นไอดีนี้ อาจจะอัดไอดีนี้ด้วย
I'ma take it to the max, I'ma take it to you.
โคตรตึง ปัง โอ้ อ๋อ อ๋อเป็นภาษาอังกฤษเหรอ ลงตรงไหนก็ได้อะลงตรงพีคเลย โอ้โหเซิร์ฟจีนบอทเจ๊แท้ห้าสิบคน เอ้ยโคตรตึงบอกแล้ว เซิร์ฟจีนนี่ตึงที่สุดในซอยแล้วทุกคนดูดี เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวผมอาจจะสอนเข้าเซิร์ฟอินโด อาจจะสอนเข้าเซิร์ฟอินโด โอ้ย คุ้มเกินไปแล้ว นี่ ผมเลยผมเลย บอทไม่ตึงหรอกมั้ง ใหญ่มากใหญ่มาก เอ เผลอๆ เอ เค มังกรอาจจะกลับมาเลยได้นะ แต่ผมว่าเซิร์ฟ ไอ้นี่คุ้มกว่าหรือเปล่า เซิร์ฟอิตาลี เซิร์ฟอิตาลี อู้เจอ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 บอทว่ะ เฮ้ยบอท ไป เฮ้ยเซิร์ฟจีน โคตรตึง เฮ้ยตึงเกิน เอา เดี๋ยวผมวิ่งเอาเคียวเนี่ยวิ่งเข้าเกี่ยวหัวคน อืมตึง อู้ เจมเจมเจมเรื่องเจมขอให้บอก ใครจะจ้างให้ผมไปเจมแต่ งัก เอ เค เอ เค มังกร เอ เค มังกรออกล่า อยู่ไหน โอ้โหดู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 นาคน้อยดิ ลองใช้ความสามารถของนาคน้อยสิ เฮ้ยเอ้ย พี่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  พี่ทำอะไรผมตึงผมบอกแล้ว ผมตึงที่สุดในซอยนี้แหละครับผม เออ เออ รู้สึกเชือกจะไม่เข้าข้างผมนี่ อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้โอ้ยเชือกไม่เข้าข้าง ผมบอกเลยผมอาจจะสอนเข้าเซิร์ฟ เซิร์ฟเลย เฮ้ยแต่ว่าก็ทำวิธีนี้ได้นะคนเซิร์ฟเลย ทำวิธีนี้ได้หมด วิธีเข้าเซิร์ฟ แต่เราสามารถทำเซิร์ฟไทยได้ด้วยนะ เซิร์ฟไทยก็อาจจะไม่คุ้ม เซิร์ฟไทยไม่คุ้มหรอก แต่ว่าสามารถทำเซิร์ฟไทยได้ด้วยนะ เออบอกเลย นี่ยืนกินเห็ดโคตรเฟี้ยว เฟี้ยวฮะ เฟี้ยวครับผม ไปทำกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปกันไปเพียงเท่านี้นะคะ